สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Hot Volleyball อีกเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับแอดมินมีข่าวสารจากวงการวอลเลย์บอลเพื่อนบ้านของเรานะครับ นั่นก็คือฟิลิปปินส์นั่นเอง ซึ่งล่าสุดนะครับไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศบราซิลกันเลยทีเดียว เป้าหมายก็แน่นอนนะครับ นั่นก็คือเก็บเหรียญได้เหรียญหนึ่งกลับบ้าน ในการแข่งขันกีฬาซีเกมที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับผม ล่าสุดสื่อฟิลิปปินส์ตีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับทีมวอลเลย์บอลของฟิลิปปินส์ แอดมินแปลให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับผม วอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ตั้งเป้าหมายไว้ที่เหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อย และจะดีมากๆ ถ้าได้แข่งจนถึงแมตช์รอบชิงชนะเลิศกับประเทศไทย ส่วนโอกาสที่จะชนะไทยนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ความหวังมันก็มีแหละ เพราะผู้เล่นฟิลิปปินส์มีประสบการณ์มากกว่าไทย ทีมไทยเป็นเด็กรุ่นใหม่ยกทีมเลยทีเดียว และทีมไทยมีเวลาเก็บตัวซ้อมน้อยกว่าผู้เล่นหลายคน เพิ่งเดินทางกลับจากลีกต่างประเทศได้ไม่นาน โทนี่บอย กรรมการบริหารสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งชาติฟิลิปปินส์ กล่าวว่า เราทำผลงานได้ดีในแคมป์ฝึกซ้อมนี้ เล่นเป็นทีมได้อย่างเหนียวแน่น แม้จะมีเวลาเตรียมตัวสั้นๆ หวังว่าเราจะได้เหรียญในซีเกม แต่มันจะดีกว่านี้มากถ้าเราสามารถเล่นในรอบชิงชนะเลิศได้ ประเทศไทยยังคงเป็นทีมที่ฟิลิปปินส์ต้องเอาชนะ ผู้เล่นเจ็ดเซียนของไทยก็อำลาแบบยกทีมไปหมดแล้ว เหลือแต่เด็กๆ ที่เป็นเด็กใหม่ของไทย รายชื่อผู้เล่นยังคงแข็งแกร่งมาก เนื่องจากผู้เล่น สิบสอง คนจาก สิบสี่ คน ออกแข่งขันในระดับนานาชาติมาแล้ว ส่วนโอกาสที่จะชนะไทยนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกัน ความหวังมันก็มีแหละครับ เพราะผู้เล่นฟิลิปปินส์มีประสบการณ์มากกว่าไทย ทีมไทยเป็นเด็กรุ่นใหม่ยกทีมกันเลยทีเดียวครับ และทีมไทยมีเวลาเก็บตัวซ้อมน้อยกว่าผู้เล่นหลายคน เพิ่งเดินทางกลับจากลีกต่างประเทศได้ไม่นาน ว้าวว้าวว้าว ฟิลิปปินส์จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ ไทยเราจะไหวไหมนะ รอติดตามได้ในการแข่งขันกีฬาซีเกม ที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามเร็วๆนี้นะครับผม และนี่คือข่าวสารของวงการวอลเลย์บอลไทย หากแอดมินมีข่าวสารอะไรใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ ก่อนจากกันไปก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย